คอร์สปฏิบัติธรรม ล้างพิษกาย สลายพิษใจ ปรับสมดุลของร่างกาย ปรับสมดุลธาตุ ล้างพิษตับ เพื่อความอายุยืน สุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใสเบิกบาน จัดทำโดย มูลนิธิวิศวาทานอโรคยาธรรมสาร มูลนิธิวิศวาทานอโรคยาธรรมสาร แปลว่า สถานแห่งธรรมอันคอยค้ำจุนโลกไว้ ไม่ให้ตกไปสู่อำนาจแห่งทุกข์ คือโรคภัยทั้งปวง อันหมายเอาโรคทางกายและทางใจ วอท สุขล้ำงามเลิศ วัตถุประสงค์ของมูลนิธิ เพื่อการสงเคราะห์ช่วยเหลือพระภิกษุสามเณร แม่ชี ผู้ทรงศีล ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา เด็กกำพร้า คนยากจน คนอนาถา ผู้ป่วย ผู้ประสบภัย และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เพื่อการวิจัย พัฒนา ค้นคว้า ปลูก และผลิตยาสมุนไพรสำหรับบำบัดรักษาโรค เพื่อการจัดอบรมพระกรรมฐาน อบรมธรรมะและจริยธรรม เพื่อให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา และสาธารณประโยชน์ของวัดวาอาราม สำนักสงฆ์ ที่พักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม มูลนิธิ หน่วยงาน และองค์กรเพื่อศาสนาและสาธารณประโยชน์ ดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ วิสัยทัศน์ กิจทุกอย่างเป็นกิจเพื่อการสงเคราะห์แก่คนยาก เพื่อให้เขาได้พ้นจากโรคาพยาธิ ทั้งทางกายและทางใจ การช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้รับความผาสุกทั้งทางกายและทางใจ นับว่าเป็นการสร้างสมบารมีธรรมอันสูงค่ายิ่ง คณะผู้บริหารและกรรมการมูลนิธิวิศวาทานอโรคยาธรรมสาร พระประหลัดวิศวาทานประภัสโร นักธรรมชั้นเอกทรงพระปาติโมกข์ ประธานสงฆ์ธุดงคสถานป่าสิริสมบูรณ์ ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิมูลนิธิวิศวาทานอโรคยาธรรมสาร พระใบดีกาวิรสิทธัตอนาลโย หรือครูบาไตรภพ ประธานมูลนิธิวิศวาทานอโรคยาธรรมสาร การศึกษา นักธรรมเอก สาขาการแพทย์แผนไทย คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาตรี พุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสธุดงคสถานป่าสิริสมบูรณ์ ฝ่ายบริหาร พระเตชพัฒน์มหพโล สาขาการแพทย์แผนไทย คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีชีวภาพ มหาวิทยาลัยนเรศวร นางณัฐพัฒน์เมยปาน กรรมการผู้จัดการบริษัทนครราชสีมาเดนทัลแลบอราทอรี่ และห้างหุ้นส่วนจำกัดเมเดน การศึกษา ช่างทันตกรรมประดิษฐ์ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เกษตรศาสตร์บัณฑิต สาขาธุรกิจการเกษตร และบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการตลาด มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นายอรินชวิทย์งามเมือง หุ้นส่วนกรรมการและผู้จัดการบริษัทนครราชสีมาเดนทัลแลบอราทอรี่ ปริญญาตรี ช่างทันตกรรมประดิษฐ์ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นางกุลพรคตาวงศ์ พยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น พยาบาลระดับชำนาญการ โรงพยาบาลโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ นายวีระเจตบรรทุกุล ปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโท วิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมโยธา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปฏิบัติงานวิศวกรรมโครงสร้าง ตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป บริษัท Geo Struct Engineering Design and Consultant จำกัด และให้ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมงานบุญในพระพุทธศาสนา นายสุพนนท์บรรจงเกลี้ยง ปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์โยธา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโท วิศวกรรมศาสตร์โยธา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กำลังศึกษาต่อปริญญาเอก วิศวกรรมศาสตร์โยธา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นางสาวอัชรินทร์จิระพรพงศ์ แพทย์แผนไทยประยุกต์ ปริญญาตรีสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล กำลังศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายสุพนัทพนมนพธรรม หุ้นส่วนกรรมการและผู้จัดการฝ่ายผลิต ห้างหุ้นส่วนสามัญทรีฮาร์โมนีกรุ๊ป ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิตชีววิทยา มหาวิทยาลัยมหิดล เภสัชศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต ปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นิติวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นายวสุกฤตวันธงชัย หุ้นส่วนกรรมการและที่ปรึกษาฝ่ายการตลาด ห้างหุ้นส่วนสามัญทรีฮาร์โมนีกรุ๊ป ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยเกริก ปริญญาโท นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการจัดการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเกริก หลักสูตร Socially Innovative Project ออสเตรีย การแพทย์แผนไทย โรงเรียนเพ็ญแขแพทย์แผนไทย สมาคมแพทย์แผนไทย จังหวัดปทุมธานี ฝ่ายการแพทย์และพยาบาล นายแพทย์อิงครัตน์แพทริก สีเขียวสุขวงกต อนุปริญญาวิทยาศาสตร์การแพทย์ สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเวชศาสตร์การธนาคารเลือด คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล Medicine Doctor ประเทศฟิลิปปินส์ ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสุขศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ปริญญาตรี สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาจิตวิทยาคลินิกและชุมชน คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต เอกการจัดการสำหรับนักบริหาร สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า ดร.อภิชาติแซ่จิว ปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมเคมี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต วิศวกรรมเคมี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นายอัครเดชจันทร์ขอนแก่น เภสัชกรหลักสูตร Doctor of Pharmacy มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางพิมปวีรัตนเมธาโกศล พยาบาลศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี มหาวิทยาลัยมหิดล และหลักสูตรเวชปฏิบัติทั่วไป การรักษาโรคเบื้องต้น จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ มูลนิธิวิศวาทานอโรคยาธรรมสาร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส เบิกบานด้วยธรรม ขอความอาทร ความเอื้อเฟื้อ ความการุณจากท่านทั้งหลาย เพื่อเพื่อนร่วมโลกจะได้มีโอกาสอยู่เป็นสุข กินได้นอนหลับกันบ้าง ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ได้เข้ามาร่วมกลุ่มเพื่อก่อการดี หมุนวงล้อแห่งธรรม ธงชัยแห่งพระพุทธศาสนา ให้หมุนไป สู่จิตใจของสรรพดวงจิตร่วมโลกเดียวกัน ขอโสติผลจงถึงท่านทุกผู้เถิด